สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าระบอบกปปส.กับสภาเปรสิเดียม ท่านผู้ชมครับเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว นายประเสริฐทรัพย์สุนทร ได้เสนอทฤษฎีเกี่ยวกับการสถาปนา ระบอบการเมืองใหม่ของประเทศไทย ทฤษฎีการเมืองดังกล่าวเรียกว่า สภาเปรสิเดียม สภาเปรสิเดียมที่นายประเสริฐทรัพย์สุนทรเสนอในขณะนั้น ความจริงก็คือระบอบคอมมิวนิสต์นั่นเอง แต่เป็นระบอบคอมมิวนิสต์ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งเป็นระบอบการปกครองที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก เพราะการมีกษัตริย์กับการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ มันไปกันไม่ได้เลย เรียกว่าต่างกันสุดขั้ว ว่าอย่างนั้นเถอะ ทฤษฎีในการสถาปนาสภาเปรสิเดียม ได้ถูกเสนอขึ้นมาหลายครั้งหลายหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายหลังเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 และภายหลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ 2535 แต่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ เพราะเป็นระบบการเมืองที่แปลกปลอมและเข้ากันไม่ได้ กับความรู้สึกและวัฒนธรรมของสังคมไทย ซึ่งเคยชินกับการมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติมาเป็นเวลาหลายร้อยปี ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อปี 2475 ซึ่งพระมหากษัตริย์ได้ลดบทบาทในการปกครองประเทศ และการบริหารราชการแผ่นดิน ลงมาในระดับหนึ่ง เพื่อให้ประชาชนซึ่งเป็นพสกนิกรของพระองค์ ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ และปกครองตนเองมากขึ้น กว่าเมื่อก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ตาม แต่ความสำคัญของพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปแต่ประการใด ดังนั้น การเสนอทฤษฎีสภาเปรสิเดียม จึงไม่สามารถเข้าถึงหัวใจของประชาชนได้ เพราะถึงอย่างไร ระบบการปกครองที่คนกลุ่มหนึ่ง ที่เรียกว่าคณาธิปไตย มีอำนาจในการปกครองประเทศในนามของพระมหากษัตริย์ ก็ไม่เป็นที่ยอมรับอยู่ดี ที่สำคัญ ภายใต้การปกครองระบอบเปรสิเดียมที่ว่านั้น ถึงแม้จะมีการเลือกตั้ง แต่ก็ไม่ใช่การเลือกตั้งเสรี ที่ถือว่าหนึ่งคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน แต่เป็นการเลือกตั้งตามบัญชีรายชื่อที่ผู้เป็นใหญ่ในสภาเปรสิเดียมเป็นผู้จัดทำขึ้น จึงไม่ใช่กระบวนการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยแท้จริง ตามหลักประชาธิปไตยสากล ท่านผู้ชมครับ ม็อบประชาธิปัตย์ ผู้ที่เริ่มต้นด้วยการไปตั้งเวทีปราศัยต่อต้านรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่บริเวณสถานีรถไฟสามเสน และต่อมาก็เปลี่ยนไปที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป้าหมายหลักคงอยู่ที่ความพยายามที่จะโค่นล้มกดดันรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ แต่เนื่องจากเห็นว่าประชาชนที่ออกมาชุมนุมต่อต้าน ในกรุงเทพมหานครมีจำนวนมากมายหลายแสนคน ประกอบกับไม่แน่ใจว่าเลือกตั้งใหม่จะสามารถชนะพรรคเพื่อไทยหรือไม่ จึงได้เปลี่ยนเป้าหมายเป็นการโค่นล้มระบอบทักษิณ ต่อต้านขับไล่คนในตระกูลชินวัตร ซึ่งเท่ากับเป็นการโค่นล้มระบอบประชาธิปไตย โดยดูได้จากชื่อของม็อบ ซึ่งถูกเปลี่ยนเป็นกปปส. ซึ่ง คำเต็มก็คือคณะกรรมการประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พร้อมกันนั้นก็เสนอแนวทางในการปฏิรูปประเทศ โดยมีสภาประชาชน ซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่ให้เลือกตั้งผู้ว่าการจังหวัด รวมทั้งการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้ถ้าดูที่มาของผู้ใช้อำนาจในระบอบกปปส.แล้ว จะเห็นได้ว่าไม่ได้เป็นการเลือกตั้งเลย แต่เป็นการสรรหาและการแต่งตั้งเสียมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นสภาประชาชน คณะรัฐมนตรี หรือบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลาย สรุปว่าระบอบกปปส.ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นร่างทรงขับเคลื่อนอยู่ในขณะนี้ ถ้าทำการได้สำเร็จ ระบอบการเมืองการปกครองประเทศ ก็จะเหมือนกับสภาเปรสิเดียม ที่นายประเสริฐทรัพย์สุนทรออกแบบไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนนั่นเอง ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าระบอบกปปส.กับสภาเปรสิเดียมก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ